สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Breeder Diary จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนซิลิโคน GPU กันนะครับผม พอดีใช้มันสักพักหนึ่งแล้วครับ มันเริ่มร้อนแล้วครับ ไปดูความร้อนก่อนที่จะทำของผมกันนะครับ ไปดูกันเลย งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับไปผมก็เดี๋ยวจะขันน็อตก่อนนะครับ ก็คือการ์ดตัวนี้เป็น สองศูนย์หกศูนย์ ธรรมดานะครับ ก็จะมีน็อตอยู่ไม่กี่ตัวครับผม ถอดออกมาก็แค่แค่น็อตนี้ก็น่าจะแกะได้หมดแล้วครับ น่าจะแกะมาใส่ซิลิโคนได้แล้ว เสร็จแล้วผมก็จะทำการแกะออกมาเลยนะครับ มันไม่มีอะไรอยู่แล้วตรงนี้ ก็คือ แกะเพื่อจะใส่ซิลิโคนนะฮะ ทำความสะอาด ตรงจุดนี้ผมดึงลืมดึงสายออกนะเพื่อนๆนะ ใครจะทำก็ก็ดึงสายตรงนี้ออกนะ หรือว่าจะมาดึงที่หลังก็ได้แต่เบาๆมือเวลาแกะนะ เดี๋ยวสายมันจะขาดนะเพื่อนๆนะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการเช็ดถูทำความสะอาดนะเพื่อนๆนะ ไปทำความสะอาดกันเลย cleaner cleaner อ่ะโอเคเสร็จแล้วก็จะมาถึงการลงซิลิโคนแล้วนะครับผม เดี๋ยวขอทำความสะอาดเช็คให้เรียบร้อยนิดนึง คือทำให้มันสะอาดจริงๆนะเพื่อนๆ ขออันนี้ออกก่อนนะ แล้วก็จะมีซิลิโคนของผมจะไม่มีตัวปาดนะ ผมจะใช้ตัวเอ่อท้ายเทเบิลไทอะห่างเทเบิลไทอะเอามาปาดนะเพื่อน ก่อนหน้านี้ก็ต้องใส่น็อตก่อน ผมใส่น็อตตัวในก่อนนะ กันลืมเพราะว่ามันมันต้องใส่ด้วยนะเพื่อนๆนะ มันต้องยึดอยู่กับแผงพลาสติกด้านบนนะนะ มาแล้วเราก็มาเริ่มลงซิลิโคนกันเลยครับ ก็แล้วแต่วิธีของแต่ละคนนะ แต่ผมใครจำแบบของผมไปใช้ก็ได้นะ ผมก็จะลงแล้วก็ปาดให้มันทั่ว ผมชอบแบบนี้มากกว่านะ เพราะว่าผมดูแล้วมันทั่วแล้วมันมันดูว่ามันเย็นกว่านะ เคยแบบหยดเหมือนกันนะ แล้วก็ทำเป็นตัวกากบาทอะไรเงี้ย แต่มันก็เหมือนจะไม่ทั่วบางทีเรา ไม่รู้ว่าผมชอบแบบนี้มากกว่า ผมทำแบบนี้นะ ไปประกอบกับได้ ลงซิลิโคน อย่าลืมใส่สายพัดลมด้วยนะเพื่อน มาใส่ที่หลังก็ก็ได้นะถ้าใครถนัดแต่ใส่ก่อนดีกว่า ก็ประกบกันให้ตรงล็อกนะเพื่อนนะ ตรงตั้งแต่แรกเลยก็จะดีเพราะซิลิโคนมันจะได้ไม่ ไม่ไม่ไม่ขยับไปไหนนะ พอถึงขั้นตอนนี้ก็คือขันน็อตนะเพื่อนนะ ผมจะขันเป็นกากบาทนะเพื่อนลองดูไป เพื่อเพื่อแต่แต่แต่ขันลงไปนี่ไม่ใช่ขันสุดนะ คือให้เหลือเนื้อที่มันขยับตัวได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย พอใส่ครบสี่ตัวค่อยค่อยขันแบบ แบบ แบบตึงมือนะเพื่อนนะ มันจะได้เอ่อบีบเข้าไปเท่าๆกันอ่า ค่อยๆทีละฝั่งทีละฝั่งอะนะ ไม่ต้อง คือพอล็อกให้มันอยู่เฉยๆอะ แล้วไปขันให้แน่นอีกทีตอนใส่ครบทุกตัวแล้วอะไรเงี้ย ดูกันว่าอุณหภูมิที่ได้มันจะอยู่ที่เท่าไหร่กันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยครับถือว่าลงไปเยอะเลยนะ เอ่อเกือบสิบหน่วยได้นะ โอเคขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูกันวันนี้ เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ